มันคือเก่าพี่น้องนี่ครับ ปลานางแดง ใส่ใหญ่ๆเลยพี่น้องเลย มาเบิ่งครับว่ามานับเบิ่งว่าจะได้โตพี่น้องมาเนี่ย สาม สี่ ปลาแขกพี่น้อง อ่า ปลากดดำครับนี่ครับ โอ้ หางแดงพี่น้อง ปลาเครื่องหน่อยเจ็ด แปด ปลาแขกหน่อย เก้า สิบเลยพี่น้องเลย นี่เป็น ปลานางขาวครับ พี่น้องปลานางขาว เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่กินเบ็ดกันได้พี่น้องปลาเวียนไฟครับ จะเป็นบางหม่องก็เขาเอิ่นอย่างนี้พี่น้องปลาเวียนไฟบางหม่องเอิ่นปลาอีแจะปลาเวียนไฟ เศร้าโตยี่สิบโตพอดีพี่น้องเอ้ย ยี่สิบหรือเศร้านะพี่น้อง เศร้าโตก็ มีก็สิประมาณสองสามโลนะพี่น้องเลย หมาเก่านะครับ ตัวนี้คือว่า เราเปลี่ยนเหยื่อพี่น้องใส่ใส่อันนี้ เสียบกุ้งครับเพราะว่าเสียบกี่เดือนบ่อยากกินพี่น้องก็เสียบกุ้งใส่เกือบกลางโค้งนะพี่น้องเลย ถ้าเราใส่แต่ฟังปลามันบ่เข้าฟังพี่น้องเขาสอดลายครับ พี่น้องเอ้ยเพิ่ง สัดๆเลยครับนี่พี่น้อง เนาะ ตัวงามเลยพี่น้องเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้า ถ้า ชมมันใหม่พี่น้อง ว่ามื้อหน้าสิมันบ่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ นี่แหละพี่น้องมีแต่ปลาส่วนมากแต่ปลาเนื้ออ่อนครับปลาแขกครับบ่หลายตัว ปลากดดำตึง นี่ปลาเป็นไฟมากินน้ำในไหลตื่นเนาะพี่น้องเลย ลงมาจังไดบุนี่ครับ ปกติจะมีพวกปลาปากปลานี่กินเม็ดนำเนาะ อ่ะหมวยเบาไรพี่น้องนี่ก็นี่จะเพศนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ